วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ได้รับภารกิจมาสัมภาษณ์ พี่น้องชาวดมยานะคะ ว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คิดยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับพวกเรานรพรุ่น39นะคะ
ขอแค่สามคำนะคะวันนี้
ขอสามคำ
สวย เลิศ ปังค่ะ
มาเห็ดหยัง
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ว้าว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  CPR
เยี่ยมจริงๆค่ะ
เยี่ยมจริงๆน้องสุดยอดมาก
รักนะจุ๊บคิดถึงนะ
ขอบคุณค่ะ
Good job bro.
Good job bro นะคะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ จบแล้วติ
เอา18 นาฬิกาค่ะ
18 นาฬิกาครับเรากำลังจะรับเคสนะฮะตอนนี้
ปิดจบด้วยเคสหัว
จนนาทีสุดท้ายวันนี้นะฮะ ใช้งานคุ้มมาก เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง